Okay, it's time's up. For today, I give you an assignment. Book story. Book story. You do it by oneself. ทำด้วยตัวเองนะคะ โอเค ส่งก่อนสอบปลายภาคนะคะ ถ้าเราไม่ส่งงานนี้ เราจะติดรอเป็นงานสำคัญ เป็นชิ้นงานงานเดียวนะคะ แต่ถ้าไม่ส่งครูให้ติดรอ โอเค Are you understand?
Yes.
Okay, thank you for your attention, class. See you again next time. Goodbye.
Thank you, teacher. See you again next time. Goodbye. งานสมุดที่คุณนี้ให้มา เอาไงดี
เอาไงล่ะ
ทำที่โรงเรียนเลยเนาะ แล้วไปขอดูแบบเพื่อนๆมายัง
ไปขอแล้ว
ว่าไง
ไม่ให้ดูอะ
ไปขอใครล่ะ
เราขอว่าน แป้ง
เอม ไม่ให้ดูเหมือนกัน ขี้เหนียวตั้งแต่วิชาที่แล้วละ ไม่นึกถึงกันเลย แย่
มาก
เราจะต้องแก้เผ็ดพวกมัน
เอายังไงล่ะ
เราจะทำยังไงก็ได้ให้วิชานี้มันไม่ได้เกรดสี่ เอาไงดีวะ
มีอะไรให้ช่วยไหมครับ
นี่เงินค่ามาจำครึ่งหนึ่งทำงานเสร็จเมื่อไหร่แล้วค่อยมารับเพิ่ม
จัดการให้สำเร็จด้วยล่ะ
ไป กลับ แผนของเราก็คือ หลังเลิกเรียนก่อนสี่โมงเย็น ให้แกไปที่ห้องเรียนและไปค้นหาสมุดเล่มเล็กของว่าน แล้วก็
เอาไปทำลายทิ้งซะ ไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนก็ตามแล้วแต่แก
ทำยังไงก็ได้ให้มันไม่ได้เกรดสี่วิชานี้ ทำไรอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ได้ทำอะไร
และอะไรอยู่ข้างหลัง
อะไรไม่มี
นี่งานฉันนี่ สาวคนนั้นจ้างแกมาใช่ไหม
ไม่
ฉันจะให้แกสองเท่าทำแบบที่พวกมันสั่งแกมา
อืม ก็น่าสนใจนะ หนึ่ง สอง สาม
Good morning, class. Okay, for today I will tell you about the result. วันนี้ครูจะมาประกาศผลการเรียนนะคะ ปุ้ยปอย แนนซ่า ออแอ ติดรอค่ะ เนื่องจากนักเรียนไม่ส่ง Book Story หนังสือเล่มเล็กของครูนะคะ ตามที่ครูได้บอกไป ส่วนคนอื่นนะคะ ได้รับเกรดสี่ค่ะ ปรบมือให้เพื่อนด้วยค่ะ
จะเป็นไปได้ยังไงคะครูพวกหนูส่งแล้วนะคะ
ใช่ หนูส่งแล้วนะคะครู ครูลงคะแนนผิดหรือเปล่าคะ
ไม่ผิดนะคะ ไม่มีงานของพวกเราเลย มีแต่งานของเพื่อน
พวกฉันติดรอหมายความว่าไง แกทำงานพลาดใช่ไหม ตอบมาสิ ตอบมาสิ ตอบมาสิ
ตอบมาดิตอบมาดิ
เฮ้ย มันจะอะไรกันนักกันหนาวะ แค่ทำงานไม่สำเร็จแค่นี้
แล้วเงินที่พวกฉันให้ไปล่ะ
นี่ เอาขึ้นไป ฮัลโหลว่าน ฉันเอางานของพวกสามคนนั้นไปเผาทิ้งแล้วนะ ไหนเงินค่าจ้างฉันล่ะ นี่เธอคิดจะเบี้ยวฉันเหรอ ฮัลโหล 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 โหย